รัฐบาลลาวกำลังมีเงินไม่พอจ่ายหนี้ ทั้งๆที่ลงทุนในการสร้างเขื่อนสร้างถนนทำให้ความเป็นอยู่ประชาชนดีขึ้น และหนี้สินมหาศาลที่จีนบอกว่าจีนกำลังจะยึดเขื่อนยึดถนนลาว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ตอนนี้มีรายงานจาก Financial Times นะครับว่าตัวรัฐบาลลาวเองมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ มีประมาณ แปดร้อย กว่าล้านเหรียญเท่านั้นครับ แต่เมื่อดูข้อมูลว่ารัฐบาลลาวต้องจ่ายหนี้ในแต่ละปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คือในปีนี้ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลลาวมีหนี้ที่ต้องจ่ายอย่างน้อยนะครับ ปีละ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ฟังดูแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนครับ รัฐบาลลาวไม่น่าจะสามารถหาเงินมาจ่ายหนี้ได้แน่นอน แล้วอาจจะเป็นประเทศแรกๆก็ได้นะครับ ในประเทศ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำลังจะผิดนัดชำระหนี้ เท่านั้นไม่พอครับ เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยด้วย เป็นประเทศที่ทำมาค้าขายกับไทยด้วย อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าเราอยู่กันในโลกทุนนิยมที่หลายๆประเทศพัฒนาแล้วพิมพ์เงินไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา หรือญี่ปุ่นเราก็ไม่บอกว่าเงินจะเสื่อมค่านะ ดอลลาร์จะไม่มีค่านะ แต่ความเป็นจริงที่ผมได้ชี้ให้เพื่อนๆฟังก็คือ เราอาจจะกำลังโฟกัสผิดที่ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็คือประเทศกำลังพัฒนาเหล่านี้ต่างหากเราอยู่ในประเทศไทยต้องบอกครับว่าเราโชคดี เราเป็นประเทศที่ระบบการเงินและระบบเศรษฐกิจเข้มแข็งนะครับ จึงทำให้ค่าเงินและดอกเบี้ยเรามีเสถียรภาพ เราอยู่ในประเทศที่ดอกเบี้ยต่ำ แต่อย่างที่ผมบอกดอกเบี้ยไม่ได้ต่ำทั่วโลก ลาวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้กระทบไทยอย่างแน่นอนครับ เรามาดูกันก่อนว่าทั้งๆที่ประเทศลาวนะ ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน สร้างถนนเอ่ย สร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าขายให้แก่จีนให้แก่ไทยเอ่ย ทำถนนเชื่อมระหว่างทางหลวงต่างๆ ทำทางหลวงในชนบท โรงพยาบาล ขุดปิโตรเคมี ทำระบบเศรษฐกิจพิเศษต่างๆ ที่ร่วมมือกับจีนมากมายมหาศาล แต่ทำไมกำลังมีเงินไม่พอจ่ายหนี้ ต้องบอกครับว่าเป็นเรื่องปกตินะครับว่าการที่เราจะลงทุนอะไรแล้วแต่ หรือประเทศจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่จำเป็นที่ต้องบริหารจัดการกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นครับ หรือแม้กระทั่งถ้าโครงการนั้นลงทุนไปแล้วเกิดผลไม่คุ้มค่า การบริหารจัดการหนี้เกิดขึ้นไม่ได้ จะทำให้ประเทศมีปัญหาเช่นเดียวกับลาวในตอนนี้ครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ผมมีเพื่อนที่ทำธุรกิจอยู่ที่ลาวเป็นชาวลาวนะครับ เขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว ชาวลาวเนี่ยสามารถฝากเงินในธนาคารได้ดอกเบี้ยนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ฝากเป็นเงินบาทได้ด้วย แล้วก็มีการออกพันธบัตรนะครับของรัฐบาลลาวออกมา สามารถซื้อพันธบัตรรัฐบาลลาวเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐได้ แปลว่าอะไร ถ้าเราซื้อพันธบัตรรัฐบาลเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐปุ๊บ แต่ค่าเงินกีบของเราอ่อนค่าลง จะทำให้ผู้ฝากมีกำไรสองต่อครับ ผลตอบแทนอยู่ประมาณ ห หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ฟังดูโอ้โห ถ้าเรามีเงินเราก็อยากจะฝากเงินจังเลยอ่ะ ดอกเบี้ยดีดีกว่าไทยเยอะเลย มากกว่าไทยตั้งหลายเท่า แต่ลองมองในมุมกลับกันครับว่าแล้วถ้าเราเป็นคนไปกู้ล่ะ ดอกเบี้ยจะเท่าไหร่ ขนาดรัฐบาล ขนาดเงินฝากยังสูงขนาดนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ แล้วข่าวที่ออกมานะครับ ก็คือตัวลาวเองมีกำหนดยุทธศาสตร์ประเทศว่าจะเป็น Battery of Asia เพราะลาวนะครับผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนได้มาก แล้วก็ขายไฟฟ้านำเงินเข้าประเทศ ไทยเองนะครับก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะครับ เราซื้อไฟฟ้าจากประเทศลาวนำมาใช้ในประเทศนะครับ จีนเองก็เช่นกัน และเท่านั้นไม่พอครับ เจ้าหนี้ใหญ่ๆของลาวนะครับ ก็คือจีน ไทย เวียดนาม การผิดนัดชำระหนี้ของประเทศลาว ย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านความเป็นเจ้าหนี้ และก็ด้านการค้าด้วยถ้าลาวจนลง ตัวเลขผมยังไม่เห็นนะว่าเท่าไหร่ แต่น่าจะไม่มีนัยสำคัญต่อประเทศไทยมากนักนะครับ แต่มีผลทางด้านจิตวิทยา เพราะว่าเราค้าขายกับลาวเราเป็นเพื่อนบ้าน และต้องยอมรับอีกอย่างนะครับว่าประเทศต่างๆที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ เขาไม่ได้มองว่าเขาจะมาลงทุนในประเทศไทยนะ เต็มที่ที่สุดเขาบอกเขาจะมาลงทุนในกลุ่มทิปก็คือ ที ไอ พี ไทย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับ คือประเทศเราเนี่ยยังเล็กมากสำหรับเงินขนาดใหญ่ เขาจะมาลงทุนในกลุ่มประเทศมากกว่า อ่ะมาลงทุนใน Southeast Asia นะ อาจจะเลือกเราหรือไม่เลือกเราเนี่ย มันมีผลต่อความเชื่อมั่นในเสถียรภาพประเทศในแถบนี้ และข่าวที่ออกมานะครับ ก็คือรัฐบาลลาวเองเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะใช้หนี้ แต่จะให้รัฐบาลจีนเนี่ยมาถือหุ้นมาเป็นเจ้าของสินทรัพย์ในเขื่อนต่างๆ และเมกะโปรเจกต์ที่ผมพูดไปหลายๆอันนะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยมีส่วนร่วมทั้งนั้น ก็คือเป็นคนลงทุนปุ๊บได้สัมปทาน แล้วรัฐบาลลาวเนี่ยก็มาถือหุ้นส่วนหนึ่ง แต่ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าอาจจะเป็นกฎหมายหรือการต่อรองอะไรบางอย่าง ที่รัฐบาลลาวก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีเงินนะ แต่ต้องการเป็นเจ้าของหุ้น ต้องการเข้ามาร่วมถือหุ้นด้วย ก็เลยไปกู้เงินจีนเนี่ยมาลงทุนกับจีนด้วย ผมก็รู้สึกว่าเออการต่อรองเนี่ยมันแปลกๆจริงๆ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยผมไม่มีความรู้เลยไม่สามารถที่จะไปลงรายละเอียดได้ แต่สุดท้ายแล้วครับการทำธุรกิจอยู่ที่ข้อตกลงจริงๆ ก็มีหลายๆประเทศนะครับที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยแล้วเราบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยไม่แฟร์เราก็ไม่ตกลงด้วยหรือเตะออกไปก่อน รัฐบาลมาเลเซียก็เคยปฏิเสธรัฐบาลจีนในหลายๆครั้งนะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ เริ่มมีบทวิเคราะห์ เริ่มมีคำทัดทานจากประเทศในกลุ่มตะวันออก หรือแม้แต่ที่ปรึกษารัฐบาลในกลุ่มประเทศในเอเชียเองเหมือนกันนะครับ บอกว่าตอนเนี้ยพูดถึงด้านเศรษฐกิจนะ จีนเริ่มมีอำนาจในด้านเศรษฐกิจของ Southeast Asia มากเกินไปแล้ว ก็คือพม่า อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาวเนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ปล่อยกู้ เท่านั้นไม่พอนะครับ ยังรวมถึงประเทศในแอฟริกาที่จีนไปลงทุนมหาศาลด้วย จีนปล่อยกู้ให้รัฐบาลต่างๆด้วย แล้วเงื่อนไขที่ เราเคยได้ยินมานะครับที่รัฐบาลศรีลังกานะขอกู้ยืมเงินจีนมาแต่กลายเป็นว่าไม่มีเงินใช้อ่ะก็เลยต้องยกท่าเรือให้ไปกับรัฐบาลจีนอันนี้แหละครับคือสิ่งที่หลายๆคนกังวลนะแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเศรษฐกิจของอาเซียนนะครับอยู่ใกล้จีนเศรษฐกิจจีนมีผลต่อประเทศอาเซียนค่อนข้างสูงมากตัวประเทศไทยเองก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน supply chain ของประเทศจีนเช่นเดียวกันครับโดยภาพรวมเหล่านี้เราเห็นแล้วรัฐบาลลาวหรือประเทศต่างๆทำไมไม่ไปกู้เงินประเทศอื่นๆล่ะไม่ไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ล่ะทำไมต้องไปกู้จีนตอนนี้รัฐบาลลาวไม่ได้เป็นสมาชิกของ World Bank และก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับตัวรัฐบาลลาวเองมีปัญหาด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุนตัวของระบบการเงินของรัฐบาลลาวเองก็มีข้อจำกัดอยู่มากครับจึงทำให้หาแหล่งเงินทุนไม่ได้แล้วณตอนนี้เองประเทศกำลังตกอยู่ในปัญหาการที่ได้รับเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้ประเทศย่ำแย่ไปกว่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมต้องขอบอกกันเลยว่าผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจีนดีไม่ดีหรือฝั่งอเมริกาดีผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นนะครับกลับมาดูที่ไทยบ้างตอนปี สี่สิบ เราก็ไม่ได้กู้เงินจีนถูกไหมครับเรากู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ แล้วสิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ ทำก็ไม่ต่างกับรัฐบาลจีนก็คือบอกให้เราเนี่ยต้องขายสินทรัพย์ขายทรัพย์สมบัติชาติบางอย่างแปรรูปทรัพย์สมบัติชาติบางอย่างให้ต่างประเทศเข้ามาถืออันนี้สำหรับผมก็ไม่แตกต่างกับรัฐบาลจีนเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้มองอย่างเป็นกลางที่สุดนะครับไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีนะเราเป็นประเทศตรงกลางเราต้องกระจายความเสี่ยงเราต้องถ่วงดุลอำนาจให้มีอำนาจในการต่อรองมากยิ่งขึ้นครับแล้วณตอนนี้นะครับรัฐบาลลาวมีปัญหามากในเดือนมิถุนายนนะครับ World Bank ได้ประกาศว่ารัฐบาลลาวมีความเสี่ยงที่จะมีหนี้สาธารณะสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เงินสดไม่มีแล้วหนี้สินยังสูงอีกแล้วพันธบัตรรัฐบาลลาวนะครับตอนนี้นะครับเกรดต่ำกว่า Triple B หรือเรียกว่า junk bond หรือพันธบัตรขยะหรือพันธบัตรสำหรับเก็งกำไรนะครับจึงทำให้การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของรัฐบาลลาวเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นหาเงินได้ยากขึ้นทุกคนก็บอกเลยครับว่าณตอนนี้จีนเรียกได้ว่าเป็นเพียงแหล่งเงินเดียวหรือว่าความช่วยเหลือเดียวที่รัฐบาลลาวจะสามารถทำได้นะครับ อันนี้คือความเสี่ยงบริบทโลกอีกอย่างหนึ่งนะฟังดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยดีเลยความเสี่ยงมากกระทบไทยอย่างไรต้องบอกกันนะครับว่าผมเชื่อว่าลาวจะไม่ใช่ประเทศสุดท้ายจะมีประเทศกำลังพัฒนาจะต้องกู้ยืมหนี้สินจะมีการขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินประเทศเหล่านั้นจะอ่อนลงอีกเพราะในปี สองพันยี่สิบ นี้นะ ไอ เอ็ม เอฟ ประกาศแล้วว่าได้ปล่อยกู้เงินให้ประเทศต่างๆมากกว่า แปดสิบ ประเทศแล้วเป็นเงิน แปดหมื่น กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสูงมากๆครับถ้าประเทศเหล่านี้มีปัญหาความเสี่ยงประเทศเหล่านี้เกิดจะทำให้ค่าเงินของประเทศไทยนะครับหรือค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่ามากขึ้นความสามารถในการแข่งขันนะครับที่จะส่งสินค้าไปยังต่างประเทศหรือให้คนมาท่องเที่ยวเนี่ยที่เราคาดหวังไว้เนี่ยซึ่งตอนนี้เรากำลังรอเปิดประเทศอยู่ก็จะทำให้ต้นทุนในการทำธุรกิจของประเทศไทย สูงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับกันถ้าประเทศคู่แข่งนะครับมีค่าเงินที่อ่อนกว่า จะทำให้สินค้าและบริการของเขามีราคาที่ถูกกว่านะครับในสายตาของคู่ค้าของเรา นี่แหละครับผลกระทบที่ตามมา และเท่านั้นไม่พอครับ ผมเชื่อว่าภาพที่เกิดขึ้นออกไปว่ารัฐบาลต่างๆ เริ่มมีปัญหานะ ค่าเงินจะมีปัญหา ดอกเบี้ยจะต้องขึ้นสูง ถ้าประเทศนั้นมีปัญหา เพราะนักลงทุนต้องการผลตอบแทนสูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยง จะทำให้ประเทศไทยนะครับ ยิ่งดำเนินนโยบายเพื่อรักษาเสถียรภาพของประเทศของระบบเศรษฐกิจการเงินมากกว่าที่จะเน้นการเติบโตครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกไปนะครับ ผมได้เชิญบอร์ดบริหารของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ มาให้ข้อมูลนะ ว่าตอนนี้ธนาคารของไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งด้านเงินทุนมาก แล้วอย่างหลายๆคนทราบครับว่าณตอนนี้ธนาคารไม่ค่อยปล่อยเงินกู้ คนที่อยากได้เงินกู้ คนที่อยากได้เงินมาหมุนธุรกิจเนี่ยธนาคารกลับไม่ให้ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ร่ำรวยแล้วธุรกิจไปได้ดีในช่วงสภาวะแบบนี้ ธนาคารกลับปล่อยกู้ได้อย่างง่ายดาย ต้องยอมรับจริงๆครับว่าณตอนนี้นะครับเป็นแบบนั้นแล้วต่อไปก็จะยิ่งเป็นแบบนั้นอีก เพราะหนึ่งเลยนะครับ ตัวธนาคารเองเนี่ยเป็นของเอกชน เขากลัวเจ๊ง ถ้าเขาเจ๊งเนี่ยปล่อยกู้ไป เขาก็สูญเสียความมั่งคั่ง แล้วถ้าระบบทางด้านการเงินล้มนะครับ หรือไม่ปล่อยกู้เลยให้ระบบหมุนเวียนให้เงินหมุนเวียน แต่ถ้า เอ็น พี แอล มากเกินไปจนระบบธนาคารไทยรับไม่ไหว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินบาทจะอ่อน ดอกเบี้ยจะขึ้นครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าคนที่มองระบบภาพรวมบริหารประเทศเป็นหลักจะมุ่งเน้นนะครับไปยังการสร้างเสถียรภาพของระบบการเงินมากกว่าการเข้าถึงเงินกู้บอกเลยครับว่าจะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าเยอะ ระบบการเงินล้มนั่นแปลว่าต้นทุนของธุรกิจทุกธุรกิจจะล้มเลยนะครับตอนนี้เอาใจช่วยเพื่อนๆจริงๆนะ มันเป็นสถานการณ์ที่บริหารได้อย่างยากลำบากจริงๆครับ ณ สภาวะแบบนี้ แบบหนึ่งก็คือต้องช่วยคนหมู่มากทั้งหมด โดยที่ต้องให้คนบางกลุ่มเนี่ยไม่รับการช่วยเหลือ อันนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดีกว่าทั้งระบบเนี่ยล่มไปจนหมดเลย เพราะธนาคารไม่ปล่อยกู้มีเงินฝากมาก เอ็น พี แอล ที่หลายๆคนกังวลไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับต่างชาติก็กำลังมองดูเหมือนกันว่าประเทศไทยจะเอา เอ็น พี แอล อยู่ไหม ถ้าเรายังสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้คนไทยได้ สร้างความเชื่อมั่นให้ต่างชาติได้ จะทำให้ระบบการเงินไทยค่าเงินดอกเบี้ยมีเสถียรภาพมาก และทำให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าครั้งนี้เป็นกันทั้งโลกเจ็บแน่นอน นี่แหละครับคือความเสี่ยงที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆนักลงทุนได้รู้กันนะ และคอยจับตานะครับว่าประเทศไหนอีกบ้างที่จะผิดนัดชำระหนี้หรือมีปัญหาด้านการเงิน เพราะต้องยอมรับความจริงจริงๆครับว่าณตอนนี้นะครับวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเขาว่าจะเกิดจริงๆเนี่ยในปีหน้าเรากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆแล้ว และไม่มีใครรู้ว่าจะลากยาวนานขนาดไหน ประเทศแต่ละประเทศเองรวมถึงไทยด้วยจำเป็นที่จะต้องกู้เพิ่มเพื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมารักษาเสถียรภาพและมาจ่ายเงินเดือนข้าราชการต่างๆแล้วถ้าเศรษฐกิจเริ่มมีแนวโน้มที่จะกลับขามาแล้วการระบาดจบลงแล้วรัฐบาลประเทศต่างๆก็จำเป็นที่ต้องกู้เงินก้อนมหาศาลอีกก้อนนึงครับเพื่ออัดฉีดลงมาในระบบเศรษฐกิจถ้าไม่ทำแบบนั้นนะครับความเชื่อมั่นจะกลับมาช้ากว่านักลงทุนกว่านักธุรกิจจะเชื่อมั่นเนี่ยจะทำให้เราสูญเสียโอกาสมากกว่าประเทศที่มีเงินอัดฉีดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เงินไหลเวียนได้อย่างรวดเร็วไปมากกว่านี่แหละครับคือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงมองว่าความเสี่ยงยังอยู่นะแต่ไทยที่เป็นประเทศที่เข้มแข็งณตอนนี้จะตั้งการ์ดสูงมากๆเพื่อรอโอกาสกลับมานั่นเองครับเอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีนะครับแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับและถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะคุยกับผมอยากจะปรึกษาแอดมาเลยครับที่ ไลน์ แอท ที มันนี่ ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะและตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดนะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับทุกวันอังคารสามทุ่มนะครับผมกับคุณคิม Property Life จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจให้ฟังนะครับแล้วก็ทุกวันพฤหัสสามทุ่มนะครับตัวผมเองก็จะมาสอนการเงินการลงทุนพื้นฐานถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับขอบคุณมากเลยครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ